เหยียบสุดๆขึ้นดอย <laughs> ไม่ต้องสุดมากก็ได้
ตื่นเต้นอ่ะรถเป็น10 คันเลยอ่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนแฟนขับรถนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีขับรถแบบง่ายๆนะครับ
ขี่ขับรถแบบง่ายๆไม่มีหรอก
ก่อน
ไม่มีมั้งขับรถง่ายๆนี่
มี โอเค ปิดประตูเลย
กุญแจ ไม่แน่นหรอ
ปิดนะ
เออแน่น
คา ดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย
โอเค ไม่ถนัดเลยอ่ะคาดเข็มขัดฝั่งผู้ขับนี่
การสตาร์ทรถนะครับ ก็คือต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ
เหยียบคลัตช์ให้สุด
แล้วก็สตาร์ทเลย
เหยียบเบรกไหม
ไม่ต้องเหยียบ สตาร์ทเลย โอเค
ตอนนี้นี่เกียร์ว่างแล้วก็เอาอันนี้
สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เอาเบรกมือลง
ลง
เปิดแอร์หน่อย
เปิดแอร์
<laughs>
แล้วก็
ค่อยๆใส่เกียร์หนึ่ง
ใส่เกียร์หนึ่งเหยียบไหมเนี่ย
เหยียบคลัตช์ไว้ เหยียบคลัตช์ไว้ ไม่ต้องเหยียบเบรก
โอเค
ใส่เกียร์หนึ่งเลย แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ ถ้าปล่อยเร็วนี่มันจะเครื่องมันจะดับ มันจะกระตุก ค่อยๆปล่อย โอเค แบบนั้นแหละ เดี๋ยวขับเกียร์หนึ่งไปก่อนนะ เพราะว่า มันจะออกถนนใหญ่ละ เหยียบคลัตช์เลย
เหยียบสุดเลย แล้วก็ค่อยๆแตะเบรก
ดูรถมีไหม มีรถมา อย่าเพิ่ง
แล้วอันนี้หมุน
หมุนเลย หมุนให้
หมุนให้สุดเลย
ไม่ต้องสุดก็ได้ ปล่อยเลย ค่อยๆปล่อยนะ ขึ้นนิดนึง โอเค ใจเย็นๆใจเย็น ไม่ต้องหยุดเนี่ย
ไปเกียร์สองได้ไหม
เร่งนิดนึงก่อน เร่งนิดนึงก่อน โอเค ใส่เกียร์สองเลย ค่อยขับ ขับสองมือสิ <laughs> ขับยังไม่คล่อง ค่อยๆขับ เดี๋ยวถ้าเจอรถเจออะไรเดี๋ยว ขับมือเดียวเดี๋ยวจะนี่
รถเครื่องรอเราไม่ไหวนะ ให้คันแดงไปก่อนไหม
ไม่ต้องเราไปทางตรงอ่ะ เราต้องไปก่อนเขาก็ต้องรอเราอยู่แล้ว ดูถนนด้วย ไม่ต้องดูกล้อง
ได้ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวกล้องนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง ค่อยๆค่ะชะลอชะลอไม่ต้องเร่งละ
อืม
เบรกนิดๆเบรก เบรกเบรกนี่ เหยียบคลัตช์เลยเบรกให้สุด ใส่เกียร์เปลี่ยนเกียร์ เดี๋ยวไปเกียร์หนึ่งก็ได้ ยังไม่ต้องออกตัวนะรอ ยังไม่ต้องปล่อย โอเคค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยคลัตช์ ไปทางซ้ายนิดนึง รถเยอะทางขวานิดนึง ไม่ต้องขับเร็ว ออกทางค่อยๆขับ
เออคอยอยู่ เปลี่ยนเกียร์ได้ยัง
เปลี่ยนเป็นเกียร์สอง
โอ้ยมีคนตามหลังเราด้วย
ไม่เป็นไร
ถ้าคุณมีจังหวะแซงก็แซงได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราปิดอันนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยเปิดไฟเลี้ยว เดี๋ยวเขาจะรู้ด้วยว่าเราจะ
เปิดไฟเลี้ยวไม่เป็นอีกอ่ะ
กดลงไปเดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องชะลอ
อ่ะ
กดอันนั้นลงไปฝั่งโน้นหนึ่งที เร่งอีกนิดนึง เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
อ่ะ
เอาเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง เหยียบคลัตช์เลย ชิดขวานิดนึงชิดขวาปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์
อ่ะลืม
เลี้ยวขวาเลย
เดี๋ยวตั้งแต่ตรงนี้
เหยียบคันเร่งเลย เหยียบสุดๆเอาขึ้นดอย <laughs> ไม่ต้องสุดมากก็ได้
อุ้ย
โอเคค่อยๆคันนี้ชะลอแล้ว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเกียร์ข้างหน้านิดนึงให้มัน ตอนที่ไม่ขึ้นดอย ปรับนิดนึง เปลี่ยนเกียร์ตรงทางตรงเลยก็ได้
จ้ะ
เอาเปลี่ยนเป็นเกียร์สามเลย เหยียบคลัตช์ เริ่ม ขับ ได้บ้างแล้วนะครับ
เราฝึกกี่วันนะ
ไม่รู้
เราฝึกกี่ครั้งอะ
ฝึกจริงๆแค่ประมาณ2 ครั้งนะครับแต่ว่าก็ บางทีกลับไปก็
เป็นเดือน <laughs> ห่างกันเป็นเดือน
<laughs> แต่ว่าไม่ค่อยได้ขับบ่อยนานๆลองขับที
สองครั้งนี่น่าจะห่างกันสักเดือนกว่า
อืม
อันนี้คือครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สาม ใช่ไหม
ใช่ครั้งที่สาม แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีแบบลองขับนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าฝึกจริงๆนี่เป็นครั้งที่สามเลยนะครับ
ฝึกจริงๆอย่าว่าเลยชั่วโมง
เออ <laughs> ฝึกจริงๆนี่แค่ครั้งเดียวอยู่นะครับก็คือที่ฝึกแบบประมาณสัก2-3 ชั่วโมง
หมอไม่ถึง
ถ้าเป็นรถเครื่องมาก็คือแบบชะลอแบบนี้ได้หรอแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์มานี่ที่เราต้องอยู่นะ
อ่ะ
อยู่นี่ก็คือ เหยียบ
ชะลอนี่คือเบรกใช่ไหม
อืมอืมเบรกนิดๆไม่ต้องเบรกให้สุดนะก็คือเบรกให้มันช้าลงอ่ะ เบรกให้มัน
นึกว่าชะลอแล้วให้เหยียบคลัตช์ด้วย
อืมไม่ต้องเหยียบคลัตช์
คลัตช์นี่เหยียบในกรณีไหนบ้าง
ที่รถจะจอดอ่ะ ถ้ารถมันหยุดถ้าเราไม่ได้เหยียบคลัตช์อะมันจะดับเครื่องยนต์มันจะดับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราชะลอปุ๊บมันช้าลงใช่ไหม
อืม
ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์อะเครื่องมันก็จะดับแต่ว่าถ้าเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บมันจะไม่ดับ ถ้าเจอรถยนต์สวนมา ที่แรกก็ต้องชะลอแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกให้สุด
เหยียบคลัตช์ก่อนแล้วค่อยชะลอหรือเปล่า
ชะลอก่อนชะลอให้มันช้าลงก่อนแล้วค่อยเหยียบคลัตช์
เอาเหรอ
อืม ถ้าเหยียบคลัตช์ปุ๊บมันจะเหมือนเกียร์ว่าง พอเกียร์ว่างปุ๊บก็คือถึงเครื่องจะนิ่งมันก็ไม่ดับ
นึกว่าเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วก็ค่อย เหยียบเบรก
แต่ถ้า เพราะว่าตอนนี้ นี่ก็คือถนนแคบนะครับ เราขับมาอยู่เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเราก็ต้องจอด
จอดให้รถ
ถ้าเจอรถยนต์
คันโต
ครับแต่ว่า เพราะว่าทางมันแคบอยู่เนาะถ้าเจอรถยนต์สวนนี่มันก็จะอันตรายหน่อย จับสองมือ ขับกลางถนนเลย ถ้าไม่มีรถยนต์อ่ะขับกลางถนนเลย
มีมอไซค์เจ้า
นี่ให้ดูวิวทุ่งนานะครับ ทุ่งนาของบ้านผม นี่ ไม่ต้องเร่งแล้วไม่ต้องเร่ง ปล่อยคันเร่ง
ไปแล้ว คนนี้
ค่อยๆขับไป
ไม่คุ้นเลยอ่ะใช่คนบ้านเราไหม
ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่ใช่มั้ง เป็นไงครับเพื่อนๆ เดี๋ยว วันนี้ก็ถือว่า ขับได้เริ่มคล่องขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องคอยระวังกันอยู่
5 คะแนนให้เท่าไหร่เออ10
เดี๋ยว
คะแนนให้เท่าไหร่
10 คะแนนนี่ให้5
<laughs> โอเค
เอาเปลี่ยนเป็นเกียร์2เลย เดี๋ยวมันจะขึ้นตัว เดี๋ยว เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง beam channel ด้วยนะครับ
โอ้ที่รัก
เอ๊ะเบรกเบรกเหยียบคลัตช์ด้วยเหยียบคลัตช์ให้สุดเลยเบรกเบรก เจอรถ6ล้อนะ
แล้วทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนไปอันนี้มันลงดอยไม่เป็นไรค่อยๆปล่อยคลัตช์
เปิดไฟคาด
ค่อยๆปล่อยคลัตช์ โอเค ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง beam channel ด้วยนะครับ